สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาสอนเกี่ยวกับกลไกการคลอดนะคะแล้วก็มีเทคนิคดีๆนะคะมาฝากน้องๆช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่ากลไกการคลอดนะคะจะมีทั้งหมด8ขั้นตอนนะคะตามที่บิวตี้ขึ้นให้นี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทีละขั้นตอนนะ มาดูนะคะที่ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับกลไกการคลอดก็คือการ engagement นะคะพี่บิวตี้ จริงๆแล้วเนี่ยการ engagement นะคะก็คือการเข้าสู่ช่องเชิงกรานเนาะพี่บิวตี้ก็จะจำว่าเข้า นะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะเรียกว่า descent นะคะก็คือเป็นการเคลื่อนต่ำเนาะทั้งผลจากแรงดันน้ำหรือว่าผลจากยอดมดลูกนะคะที่ทำให้ทารกเนี่ยสามารถเคลื่อนต่ำได้นะคะพี่บิวตี้ก็จะจำว่าต่ำนะคะต่อไปนะคะขั้นตอนที่3นะคะก็คือ flexion นะคะ flexion นะคะเป็นการก้มของศีรษะของทารกนะคะพี่บิวตี้ก็จะจำว่าก้ม ก้มนะคะ ก็สำหรับขั้นตอนที่ 1-3 นะคะก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนาะพอเกิดกระบวนการนะคะทั้ง3ขั้นตอนแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่4ที่เรียกว่า internal rotation นะคะโดยที่internal rotation เนี่ยเป็นการหมุนภายในศีรษะของทารกนะคะโดยที่ทารกเนี่ยจะหมุนเองนะคะแต่ว่าจะเป็นการหมุน 45 องศานะคะซึ่งตัวของ internal rotation พี่บิวตี้จะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติว่านะคะน้องเนี่ยอยู่ท่า LOA นะคะนี่ LOA นะ น้องเนี่ยจะไป หมุนนะคะไปในแนว OA นะคะอันนี้ก็คือแนว OA นะคะดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าท่าของน้องเนี่ยเป็นท่า LOA ดังนั้นกระบวนการ internal rotation นะคะน้องต้องหมุนทวนเข็ม 45 องศา แค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะเข้าสู่กระบวนการที่5นะคะที่เรียกว่า extension นะคะกระบวนการนี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการนะคะที่น้องเนี่ยเงยนะคะหน้าขึ้นเนาะก็จะจำว่าเงย อันนี้หมุนในแล้วกันเนาะ ต่อไปนะคะ หลังจากน้องเงยศีรษะแล้วนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการที่6นะคะที่เราเรียกว่า restitution หรือว่าการสะบัดกลับนะคะพี่บิวตี้ก็จำว่าสะบัด ทีนี้นะคะหลายคนจะสงสัยเอ้าพี่บิวตี้นะคะสะบัดกลับเนี่ยจะสะบัดกลับยังไงนะคะเอาง่ายๆว่าการสะบัดกลับของน้องก็คือการสะบัดกลับไปอยู่ในท่าเดิมนะถ้าสมมติว่าท่าเดิมของน้องสมมติท่าเดิมของน้องนะ เป็นท่า LOA นะคะนี่ท่าเดิมของน้องนะคะ แต่ตอนที่ internal rotation เนี่ยน้องหมุนไปในแนว OA ใช่ไหมแสดงว่าน้องต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ การเกิดกระบวนการ restitution ของคนที่เป็นท่า LOA นะคะ ก็คือน้องต้องหมุนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือหมุนตามนะคะ 45 องศานะคะ เอ้ย อันนี้มองไม่เห็นเนาะ พี่เขียนให้ใหม่ อันนี้ก็คือตาม 45 องศาอ่ะนะคะ หลังจากเกิดกระบวนการ restitute เสร็จแล้วนะคะ ก็เกิดกระบวนการนะคะที่เรียกว่า external rotation นะคะ กระบวนการนี้สำคัญอย่างไรคะ Beauty นะคะสำคัญมากนะคะ เพราะพยาบาลเนี่ยจะเป็นคนช่วยหมุนนะคะ ซึ่งจะมีการหมุน 45 องศานะคะ เพื่อทำการ suction แล้วก็คลอดไหล่นะคะ อันนี้พยาบาลเป็นคนช่วยนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นหมุนหมุนนอกก็คือพยาบาลเป็นคนหมุนนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ เราก็จะมาดูว่า ถ้าสมมติน้องนะคะ ถ้า LOA ใช่ไหม ตอน restitution เนี่ยน้องกลับไปในแนว OA แล้วนะ เอ้ย LOA แล้วนะคะ ถ้าเป็นกระบวนการ external rotation นะคะ น้องก็จะมีการหมุนนะคะไปในแนว OT ตรงนี้นะคะ OT ก็คือแสดงว่าต้องหมุนตามนะคะ 45 องศา นะคะหลังจากเกิดกระบวนการ external rotation แล้วนะคะ เราก็จะทำการคลอดไหล่นะคะ โดยที่เรียกว่า expulsion นะคะก็เสร็จสิ้นทั้งหมด 8 กระบวนการนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า โอ๊ย บิวตี้มันเยอะมากเลย หนูจำไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ บิวตี้ก็จะมีเทคนิคจำมาให้เนาะว่าถ้าเป็นท่า LOA ต้องจำยังไง หรือว่าถ้าเป็นท่า ROA ต้องจำยังไงนะคะ ก็จะมีนะคะอันนี้นะคะที่เราต้องจำนะคะมีแค่ 3 ท่านะคะ ซึ่งexternal rotation นะคะ แล้วก็ restitution แล้วก็internal rotation นะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นท่า LOA เหมือนที่ Beauty บอกเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าเป็นท่า LOA นะคะ เราก็จะจำนะคะ โดยนะคะ internal rotation เนี่ยก็คือทวน 45 องศา แล้วก็ถ้าเป็น restitution เนี่ยก็คือตาม 45 องศานะคะ แล้วก็ถ้าเป็น external rotation ก็คือตาม 45 องศานะ เหมือนที่ Beauty วาดรูปให้ดูก็คือทวนตามตามใช่ไหมอันนี้ก็คือทวนตามตามนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นท่า LOA นะคะ ก็คือสลับกันนะคะ ก็จะเป็น ตาม ทวน ทวนนะคะ ก็จำแค่นี้นะคะ หรือถ้าอยากแนะนำนะ ถ้าเป็นพี่บิวตี้นะพี่บิวตี้ก็จะจำแค่อันใดอันหนึ่งนะคะจำ LOA ก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็น internal rotation ก็คือทวน 45 องศา restitution ตาม 45 องศา แล้วก็ external rotation ก็คือตาม 45 องศานะคะ แค่นี้เลยนะคะก็จบเรียบร้อยนะคะสำหรับกลไกการคลอดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากให้พี่บิวตี้เรื่องพี่บิวตี้เนี่ยติวเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พี่บิวตี้ฝากติดตามนะคะ ช่องทางการติดตามต่างๆของพี่บิวตี้นะคะ แล้วก็ฝากอุดหนุนหนังสือพี่บิวตี้นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังสือสรุปนะคะ8วิชานะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนังสือนะคะ ข้อสอบ 8 วิชานะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถจิ้มตะกร้าใน TikTok ได้เลยนะคะ หรือว่าจิ้มที่ Bio Beauty ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่า Beauty จะมีความรู้ดีๆ หรือว่ามาติวเรื่องเทคนิคจำดีๆ อะไรต่างๆ ให้น้องอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ